สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ กับช่อง ChaneeNui 888 นะคะ วันนี้นุ้ยจะพาเพื่อนๆมากินแหนมเนืองนะคะแหนมเนืองร้านแดงแหนมเนือง จังหวัดหนองคายค่ะ นี่จ้า นี่นะคะร้านแดงแหนมเนืองนะคะ จากจังหวัดหนองคายนะคะ นุ้ยฝากเขาซื้อมานะคะ จากหนองคายเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นผักนะคะห่อมาแบบนี้ ก็มีน้ำจิ้มมาให้ แยกมาเป็นถุงๆอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ เส้นอะไรล่ะ นะเขาเรียกเส้นอะไรนะเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
แป้งห่อ
แป้งปอเปี๊ยะเหรอ
เหมือนแป้งห่อ
แป้งห่อแหนมเนืองนะคะนุ้ยเรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ก็หมูแหนมเนือง นุ้ยสั่งเป็นชุด ละ10 ไม้นะคะ ค่ะมี2 ถุง อะไรแล้วก็ อ๋ออันนี้น่าจะน้ำจิ้มแหนมเนือง อันนี้น่าจะ ส่วนผสม อ๋ออันนี้ผักและในถุงไม่เป็นไร อ๋ออันนี้น่าจะพวกแบบ ผักกาดหอมผักกาดอะไรอย่างเงี้ย ข้างกล่องก็จะมีบอกนะคะว่าให้ วิธีแนะนำว่ากินยังไงนะคะเขาบอกให้อุ่นหมูแหนมเนืองโดยวิธีย่างหรือเข้าหม้ออบไฟฟ้า เนี่ยนะคะ แล้วก็เอาผักสดไปล้างแล้วก็กล้วยแตงกวาก็ เอาไปล้างนะคะแล้วก็ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ก็มี วิธีรับประทานบอกมานะคะ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรนะคะ <laughs> คือเอามาให้ดูเฉยๆซื้อมากินเอง ร้านดัง จากหนองคายนะคะร้านแดงแหนมเนือง มีบอกหมดรายละเอียดข้างกล่องนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกินกันค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็ออกจากจานเรียบร้อยแล้วนะคะนุ้ยไปหั่นผักหั่นหมูเรียบร้อยพร้อมกินได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ อันนี้น้ำเปล่านะคะเราเตรียมเอาเองนะคะ แล้วก็หมู หมูอันนี้นุ้ยเอาไปหั่นเองนะคะ แล้วก็เขาให้เป็นแบบนี้มานะคะสองถาดนะคะ ถาดละ5ชิ้น แล้วก็มีน้ำพริก น้ำจิ้มนะคะ ไม่ใช่น้ำพริก น้ำจิ้มถั่ว แล้วก็มีน้ำจิ้มเผ็ดอีกอันนึง แล้วก็มีเครื่องเคียงนะคะ มีแตงกวา มีมะเฟือง มีกล้วย แล้วก็พริกกับกระเทียม เขาก็ให้ผักกาดหอมมาด้วยนะคะ แล้วก็ นุ้ยก็เรียกผักแพรวเนาะ ไม่รู้ภาษากลางเรียกว่าอะไร อันนี้ผักสลัดนะคะ ที่บ้านนุ้ยมีเอง ซื้อมาไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ปอเปี๊ยะก็ซื้อมาเองนะคะ ทอดกินกับแหนมเนืองค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะทุกคน
ก่อนแม่ถือไว้ เดี๋ยวห่อเลยนะแบบนี้
อืมเดี๋ยวเราก็แล้วน้ำจิ้มนะจ๊ะไม่ให้ห่อไงต้องกินกับน้ำจิ้ม
จะไปจิ้มเอง
ใส่น้ำจิ้มด้วย
ไม่ใช่บัวทำผิดสูตร
มันต้องใส่ข้างในด้วย
เนี่ยมีพริกเดี๋ยวจ้ะแม่กินเอง
มาจะตักน้ำจิ้มให้
ใส่นิดนึง
มาใส่
เอาหมูให้แม่บ้างสิ
เออให้แต่ผักเว้ย
แม่อย่าเกลียดผักสิ
นี่ด้วยค่ะ ก็กินหมูด้วยแก้หมูด้วยลูก
ไม่ได้เกลียดก็กินแบบนี้แม่กินได้ ใส่อีก เออพอ
แบบแซ่บๆ
แซ่บ
แซ่บอีหลี
นี่ไงยังไม่ทันกินเลยบัว
หนูทำให้
เด็กทำให้พี่เดียพี่เดียกิน
ไม่พี่เดียกำลังอยู่พี่เดียทำอะไรอยู่ตรงนั้น
เราก็บอกว่าทำให้พี่เดีย
ทำให้แม่อีกดีกว่า
อืม
นี่จ้าแหนมเนืองยั่วๆจ้า
นี่จ้าแผ่นยั่วๆจ้า
เอาใส่ ทำให้แม่กินนะ
อ่ะ
กินไหมเด็กอ่ะนี่หายร้อน หายร้อนแล้วใช่ไหม ใช่ไหมหายแล้ว
อร่อยนะจ๊ะ
ผมบอกว่า
หืม
เต็มปากก็อย่าพูดสิจ๊ะ อุ้ย
อืม
ปอเปี๊ยะยั่วๆค่ะ
บัวใส่ให้แม่ด้วย
ใส่เผื่อไว้ก่อน
กินเด็กลูก
อร่อยจังอร่อยนะ ไม่จิ้มเหรอ ห่อเหมือนตัวเองกินเลยนะ นั่งห่อนึกว่าตัวเองกินในปากจ้า
อาม
มันเปื้อนไม่เป็นไรหรอก
บัว อาม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะน้ำจิ้ม
ให้พี่นุ้ยเผ็ดไปเลย
เดี๋ยวทำเอง คำเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็อิ่มแล้วเนี่ยบัวนะ นึกกินน้ำไปเยอะเลยเมื่อกี้ นี่นะคะแผ่นปอเปี๊ยะนะคะแผ่นแป้งค่ะเขาเรียกว่าแผ่นอะไรไม่รู้นะ
หกหก
เขาเรียกว่าแผ่นอะไรแผ่นปอเปี๊ยะแบบนี้
แป้งปอเปี๊ยะ
เดี๋ยวเอาผักให้หน่อยนะ มันจะทานแล้วนะ
นี่หนูทำให้แล้ว
อ่ะเด็กทำให้แม่ด้วย
กินด้วยค่ะเดี๋ยวก็ทำ
หนูไม่ต้องทำให้หนูนะ
อ่ะทำให้แม่
แล้วก็ใส่ผักกาดไปนะคะ แล้วก็ใส่ผักแพรวนะคะ
ทำให้แม่
บักเพะอะแม่
ทำแล้ว เอาขึ้นมาก่อน
พี่นุ้ยมันเปื่อยหมดแล้ว
ผักสลัดค่ะ
วางก่อนวางก่อน วางก่อนลูกวางก่อน
ใส่หมูเข้าไปค่ะ
พี่ไว้จะหก
เอาเปื่อยๆให้แม่
กล้วยค่ะกล้วยดิบ มะเฟืองค่ะ
มะเฟืองค่ะ
อืม
แล้วก็อะไรล่ะแตงกวาค่ะ
แตงกวาค่ะ
อืม
ใส่กระเทียมค่ะ
ใส่กระเทียมค่ะ
ใส่พริกค่ะ
ใส่พริกค่ะ
ใส่น้ำจิ้มค่ะ
ใส่น้ำจิ้มค่ะ
ม้วนม้วนม้วนเลยค่ะ
ม้วนม้วนม้วนเลยค่ะ
โอ้ลื่นบัว
บัว
อ้าวหกหมดเลยค่ะ
เอาหมดเลยค่ะ
กินเลยค่ะ
กินเลยค่ะ อืม
พอแล้วลูกอันนั้นเปรี้ยว เอาไหม
ยกเลยจ้า
เดี๋ยวนะเละตุ้มเป๊ะเลยจ้ะ
เละตุ้มเป๊ะกันเลยเละตุ้มเป๊ะ
โอ้เละตุ้มเป๊ะเลยจ้ะ
บัวกินมั่งเร็ว
คำใหญ่มาก
ตัวเองอะ
ตัวเองก็ทำกินเด็ก
ไม่เอา
นี่เผ็ดใช่ไหม โอ้ใหญ่มากเลยบัว
ไม่ทำกินหนูจะกินอันนี้ชอบ
เอาไปเลยของบัวนั่นแหละไป
กินไปเลย เผ็ด
ได้ให้ฉันนี่เอาฉันนี่ยังไม่ทันกิน
ทำอะไรคะน้องไม่บัวเลอะเทอะหมดเลยค่ะ ชอบกิน
อย่าดื้อ
กลับกินไป
นี่จะโรยให้มันสวยๆเลย จะทำเป็นชุด
บัวไม่เอาน้ำจิ้มเลยนะ
ชุดราชินี แล้วก็แขนของราชินี
ไม่กิน
แล้วก็ตาราชินี
ว่าเผ็ดกว่าน้ำจิ้ม
ไม่เผ็ดหรอ
อยู่กับแก้วใช้ได้
โอ้ยเผ็ด โดนพริก เห็นแล้ว อะไร
มากินใส่หูดังๆเคี้ยวกรอบๆ
เดี๋ยวไม่ได้กิน
อดกิน <laughs> เดี๋ยวอดกินนะคะ
เห็นขนลุกเลยโดนพริก
คนลุกนะคะเด็กมากินใส่หู
แม่กินหน่อยนะ กินพวกนี้เลี่ยนแล้วต้องกินโค เนี่ยเข้ากันเลย นี่เหรอ พอแล้วลูกให้หนูกิน
ให้แม่กิน
แม่อ้วนเยอะ
ให้แม่กินด้วย ใครจะกินเนี่ย
ไม่เห็นไม่รู้
อันนี้จะทำให้นุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ต้องเลยขี้มือ
อยากจะทำให้นุ้ย
เลอะหนักเลอะหมดแล้วบัวไม่เอาไม่วางนี่
วางไว้ไหม
พี่นุ้ยกินเดียวเดียว
หนูช่วยพี่นุ้ยหน่อย
เอาทำสวยๆสิ ทำสวยๆเอาผักใส่สิ
ทำสวยๆอะไร
ไม่เอาผักแคล
เคี้ยวเลยยังเก็บเก็บเก็บ
ผักกรอบไง
ตัวเองยังเคี้ยวเก็บเก็บเก็บแบบนี้
ไปลองเคี้ยวสิหูดูสิ อุ้ยลองเก็บเลย
ต้องกินเงี้ย
ดื้อๆที่ไม่มีดื้อๆด้วย
เอาหูวะเอาหูวะ
อุ้ย
อร่อย
อะไรเป็นไร
มาเฟืองเปรี้ยวๆไปเลยรู้มาเฟืองเปรี้ยว
ไว้ เปรี้ยวมากไม่ดีลูก
มันไม่อร่อยกินให้ balance หน่อย
ไม่อร่อยมันไม่เข้ากัน
มันต้องแซ่บว่ะ
แล้วก็
ต้องให้มันนัวนัว
บัวลืมนู่น
เอามาใส่หน่อย
กล้วยนี่
กล้วยคืออะไรกล้วย
ต้องใส่เฟือง กล้วยดิบ
กล้วยดิบ แมงวันเยอะแล้วเนี่ย
วันมันมา
รีบกินรีบเสร็จนะคะแมงวันมาแล้ว
อ๋อกระแตแล้วแต่ บัวแม่รู้แล้วชื่อน้องกระแตไหม น้องกระแตน้อยไหม บัวเกิดบัวเกือบจะชื่อน้องใบเตยแล้ว
เอาหัวนี่ ทำไมอ่ะ อยากชื่อน้องใบบัวมากกว่า เดี๋ยวมาแป๊บ
แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ เอาผักมาห่อจ้า ใส่หมูจ้า ใส่แตงกวาจ้า ใส่กล้วยจ้า ใส่มะเฟืองจ้า ใส่น้ำจิ้มจ้า ห่อค่ะ กินเลยค่ะ ขอเชิญมิตรแหนมเนืองค่ะ เดินดีๆ สวัสดีค่ะคนดู สวัสดีค่ะดิ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมอบรางวัลให้มิตรแหนมเนืองนะคะ นี่ค่ะ เอาไปเลยค่ะ
เดี๋ยวมาฟังคุณกลับด้านค่ะ
เอาใส่มงกุฎก่อนนะคะ อันนี้มิตรแหนมเนืองนะคะ เอามอบรางวัลจะถ่ายรูปค่ะ มิตรแหนมเนืองนะคะ น้องใบบัวค่ะ ไปได้ค่ะ ไปค่ะ อะไรวางก็ได้นี่ ไปค่ะมิตรแหนมเนือง
ไอ้ต้องใส่ให้ชะนีมั่ง
ใส่ดีๆใส่แบบนี้
ขอมอบรางวัลให้มิตรแหนมเนืองค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ มิตรแหนมเนืองนะคะ น้องใบบัวมอบให้ <laughs> นี่เป็นรางวัลนะคะ แมงวันเริ่มเยอะแล้วนะคะ กินคำสุดท้ายแล้วค่ะ ใส่ดีๆดิ
นางแบบกิน
มิตรแหนมเนืองจะกินแล้วนะคะ ค่ะนุ้ยก็อิ่มแล้วนะคะ วันนี้ขอตัวหนีแมงวันก่อนค่ะ แมงวันเยอะมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องChaneeNui 888ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่คะ
สวัสดีค่ะ
มิตรแหนมเนือง บ๊ายบาย